สวัสดีครับ กับผมนายRUTTANIN WONGSAJAN รหัสนักศึกษา 62039189 วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรม ModelSim เป็นโปรแกรมของการศึกษาในรายวิชา CPE 214 โครงสร้างสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์ ในคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ นำเสนอต่อดร.สุรชัย ทองแก้ว อาจารย์ประจำวิชา ปีการศึกษา 2563 ภาคเรียนที่ 2 มหาวิทยาลัยศรีปทุมบางเขน ขอเชิญรับชมครับ ในการติดตั้งโปรแกรมแนะนำให้ใช้ Windows 10 Pro และต้องเป็น Windows ประเภท 64 บิตเท่านั้น สำหรับการติดตั้ง ModelSim ให้ทำการเข้าเว็บเบราว์เซอร์ Search ว่า ModelSim แล้วเลือก ModelSim PE Student Edition Download Student Edition ในส่วนนี้ต้องกรอกข้อมูลตามความเป็นจริง เพื่อรับไฟล์สำหรับการติดตั้งผ่านอีเมล และ license ในการเข้าใช้โปรแกรม หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จสิ้นแล้วให้กดที่ Submit แล้วเลื่อนลงมายังล่างสุด หลังจากลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้ว ให้เข้าไปยังอีเมลที่ได้ลงทะเบียนไว้กับระบบ ไฟล์ดาวน์โหลดจะส่งมาผ่านทางนี้ แล้วกดดาวน์โหลด หลังจากดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้ว ให้เริ่มทำการติดตั้ง กด yes เลือก next yes ไฟล์ที่ติดตั้งแนะนำให้เป็นที่ไดรฟ์ C ตามค่า default แล้วกด next next แล้วรอ หลังจาก install เสร็จสิ้น โปรแกรมจะถามให้สร้างทางลัดไหม ก็กด yes และ finish หลังจากโปรแกรมติดตั้งเสร็จสิ้นแล้ว จะมี Explorer หน้านี้เด้งขึ้นมาให้กรอกข้อมูลแบบเดียวกับที่กรอกในเว็บตอนดาวน์โหลดไฟล์ หลังจากกรอกข้อมูลทุกอย่างตามความเป็นจริงแล้ว ให้กด Request License เสร็จแล้วกลับไปเช็คที่อีเมลอีกครั้ง สำหรับ License ในการใช้โปรแกรม จะมีอายุ 180 วัน และเป็นไฟล์จะต้องทำการดาวน์โหลด แล้วนำไฟล์ไปไว้ในโฟลเดอร์ที่ติดตั้งโปรแกรม โดยคลิกขวาทำการ Copy ไฟล์ แล้วนำมาติดตั้งยังโฟลเดอร์ที่มีโปรแกรม เพียงเท่านี้โปรแกรมก็จะพร้อมใช้งานแล้ว ขอขอบคุณที่รับชมครับ